สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับครัวสไตล์บ้านๆอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะพามาทำเมนู เมนูต้มตีนไก่นี้นะครับ น้ำต้มของเราก็ใส่ต้นหอมตะไคร้
แล้วก็เกลือลงไปแล้วนะครับ
ใบมะกรูดนะครับ ใส่ลงไปมะขามเปียกนะครับ พริกบุบนะครับ หัวข่านะครับ น้ำเดือดแล้วเราก็จะนำตีนไก่ใส่ลงไปนะครับทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการปิดฝาไว้นะครับ ตุ๋นไว้ประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะครับ ระหว่างรอไก่เปื่อยเดี๋ยวเราจะมาซอยต้นหอมไว้นะครับ ผักชีใบเลื่อยกับผักชีนะครับ ผงชูรสนะครับ ชอบก็ใส่กับไม่ชอบก็ใส่นะครับ แต่ทางนี้ชอบนะครับ ใส่หลายแซ่บหลาย น้ำตาลนะครับ เดี๋ยวเราชิมรสดูรสชาติก่อน เมื่อเราได้รสชาติที่ต้องการแล้วเราก็ ใส่ ใส่ลงไปนะครับ ต้นหอมผักชี เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้มไก่ เมนูง่ายๆนะครับ สไตล์ครัวบ้านๆนะครับ แค่นี้เราก็จะได้เมนูต้มตีนไก่ เมนูง่ายๆ สไตล์ครัวบ้านๆนะครับ อืม รสชาติใช้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ตีนไก่เปื่อยๆเลยนะครับ นุ่มๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สไตล์ครัวบ้านๆด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม